สวัสดีค่ะ ในกิจกรรม Home Based Learning นะคะ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ สัปดาห์ที่สามนะคะ ก็จะพูดในเรื่องของปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐศาสตร์ ในปัจจุบันนะคะ ประเทศต่างๆ มักจะประสบปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่คล้ายคลึงกัน เนื่องจากความไม่พอดีกันระหว่างความต้องการของมนุษย์ และสิ่งที่จะมาตอบสนองความต้องการ โดยในระยะแรกๆนะคะ มนุษย์มีความต้องการเพียงปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตที่เรียกว่าปัจจัยสี่ อันได้แก่ อาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม และยารักษาโรค ต่อมานะคะ เมื่อได้รับปัจจัยพื้นฐานแล้ว มนุษย์ก็ยังมีความต้องการอื่นๆตามมาอีกมากมายและไม่มีวันจบสิ้นนะคะ จึงเกิดจากการที่ทรัพยากรเศรษฐกิจมีจำกัด เมื่อเทียบกับความต้องการของมนุษย์ที่มีอยู่อย่างไม่จำกัด ทำให้ทุกสังคมประสบปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจ ซึ่งจำแนกออกเป็นสามปัญหานะคะ ว่าจะผลิตสินค้าอะไร เนื่องจากทรัพยากรมีจำกัดนะคะ ทำให้ไม่สามารถผลิตสินค้าและบริการได้ทุกชนิด เพื่อตอบสนองความต้องการของสังคมได้หมด จึงต้องเลือกว่าจะผลิตสินค้าอะไรและบริการประเภทใด จำนวนเท่าใด เช่น ถ้าเลือกผลิตข้าวมาก ก็จะสามารถผลิตข้าวโพดได้น้อย เนื่องจากมีที่ดินในการเพาะปลูกมีจำกัดนะคะ How จะผลิตอย่างไร จะใช้วิธีการผลิตแบบใด ต้องใช้ปัจจัยการผลิตอะไรบ้าง จึงจะทำให้เสียต้นทุนการผลิตต่ำ และมีประสิทธิภาพมากที่สุด เช่น ในการผลิตกระแสไฟฟ้า ต้องพิจารณาว่าจะผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานน้ำ น้ำมัน หรือแก๊สธรรมชาติ หรือจากพลังงานนิวเคลียร์ และมีวิธีการผลิตอย่างไร For whom จะผลิตเพื่อใครนะคะ เมื่อมีการผลิตสินค้าและบริการได้แล้ว ใครจะเป็นผู้ใช้และจะจำแนกแจกจ่ายสินค้าไปยังผู้ใช้อย่างไรนะคะ การตัดสินใจว่าเราจะควรผลิตอะไร ผลิตอย่างไร ผลิตเพื่อใคร ในเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเพื่อตอบสนองความต้องการมนุษย์ที่มีอยู่อย่างไม่จำกัดนะคะ ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด และอำนวยประโยชน์สูงสุดต่อสังคม เศรษฐกิจ ส่วนการแก้ปัญหานะคะ จะแตกต่างกันไป แล้วแต่ระบบเศรษฐกิจสังคมนั้นๆนะคะ ในกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะคะ ในกิจกรรมทางเศรษฐกิจ กิจกรรมทางเศรษฐกิจหมายถึงการผลิต การแลกเปลี่ยน การบริโภค และการกระจายรายได้ เรามาดูการผลิตนะคะ การผลิตก็คือการเอาปัจจัยการผลิตอันได้แก่ที่ดิน แรงงาน ทุน วัตถุดิบ และผู้ประกอบการ การผลิตไปผ่านกระบวนการผลิตหรือกรรมวิธีในการผลิตจนกระทั่งออกเป็นสินค้า หรือบริการสำเร็จรูปนะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค เช่น อาหาร เสื้อผ้า ยารักษาโรค บริการขนส่งนะคะ กรรมวิธีในการผลิตเป็นการเพิ่มมูลค่าหรือประโยชน์ในการใช้สอยให้กับตัวสินค้าและบริการ ทำให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นใหม่ ทำให้สิ่งของหรือบริการมีมูลค่าเพิ่มขึ้น และสามารถบำบัดความต้องการของมนุษย์ได้ เช่น การนำไม้มาทำโต๊ะเก้าอี้ การนำฝ้ายมาทำผืนผ้าเสื้อผ้า การนำข้าวเปลือกมาสีเป็นข้าวสารนะคะ ก็จะทำให้มีประโยชน์ในการใช้สอยมากขึ้นนะคะ และเป็นการเพิ่มประโยชน์ให้กับตัวสินค้า ในการบริโภคนะคะ ก็คือการใช้ประโยชน์จากสิ่งของและบริการ เพื่อสนองความต้องการของมนุษย์นะคะ เช่น เมื่อหิวก็รับประทานอาหาร เมื่อปวดฟันก็ไปหาทันตแพทย์ เพื่อรับการรักษาเป็นต้นนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปการบริโภคสินค้าของแต่ละมนุษย์ ย่อมมีความแตกต่างกันอันเนื่องมาจาก หนึ่ง รายได้ของผู้บริโภค สอง รายได้ของสินค้าและบริการ สาม ปริมาณเงินหมุนเวียนที่อยู่ในมือของผู้บริโภค สี่ ปริมาณสินค้าในตลาด ห้า การคาดคะเนราคาสินค้าและบริการในอนาคต หก ระบบการค้าและการชำระเงินนะคะ การกระจายรายได้ก็คือการที่เจ้าของปัจจัยการผลิตทุกประเภท อันได้แก่ที่ดิน แรงงาน ทุน ผู้ประกอบการ ซึ่งทำงานร่วมกันนะคะ ในการผลิตสินค้าและบริการ โดยเจ้าของปัจจัยการผลิตจะได้รับรายได้ เช่น ค่าเช่า ค่าจ้าง ดอกเบี้ย และกำไร การแลกเปลี่ยนนะคะ คือกระบวนการที่เกิดจากบุคคลทั้งสองฝ่ายมีความสมัครใจร่วมกันในการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจระหว่างกัน โดยมีบุคคลหนึ่งนะคะ เป็นผู้ครอบครองทรัพย์สินและบริการ มีความเต็มใจมอบสิ่งของที่ตนครอบครองอยู่ให้แก่บุคคลอื่นนะคะ โดยมีสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนคือ เงิน สิ่งของเป็นต้นนะคะ การกระจายรายได้นะคะ การกระจายรายได้ก็สะท้อนให้เห็นการแบ่งรายได้ของคนในสังคม มีผลกระทบต่อฐานะความเป็นอยู่ของประชาชน และความเจริญก้าวหน้าทางเศรษฐกิจนะคะ การกระจายรายได้อย่างเป็นธรรมจะเป็นการสร้างแรงจูงใจในการทำงานนะคะ อ่ะเรามาดูตัวอย่างการแลกเปลี่ยนนะคะเด็กๆ ตัวอย่างการแลกเปลี่ยนหน่อยต้องการซื้อเนื้อหมูสองกิโล เมื่อไปถึงร้านขายหมู พ่อหมูขายหมูติดป้ายราคาเนื้อหมูกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท ดังนั้นหน่อยต้องจ่ายเงินสองร้อยบาทเพื่อให้ เอ่อเพื่อให้ พ่อค้าขายหมูนะคะแลกกับเนื้อหมูจำนวนสองกิโลตามที่หน่อยต้องการ ในกรณีนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามีการแลกเปลี่ยนกันโดยใช้เงินเป็นสื่อกลางนะคะ สำหรับวันนี้นะคะมิก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ